ถ้าเกิดว่าช่างแบบ ใจร้อนหรือว่าไม่รู้เหลี่ยมอ่ะที่เราเห็นว่าเหลี่ยมมันหายอ่ะ
ใช่
ที่จากคมๆกลายเป็นมนๆอ่ะ
ค่ะ
นี่แหละ
อืม
นี่แหละ ก่อนขัดนะครับ ข้อสำคัญก็คือว่ามันไม่สามารถเอาไปขัดได้ทั้งเรือน
ค่ะ
มันต้อง แกะ
เหมือนมีการแยกชิ้นส่วน
แยกชิ้นส่วนแยกชิ้นส่วนนั่นแปลว่านาฬิกาของ ของคุณกำลังจะโดนรื้อรื้อรื้อ แล้วเวลาไปขัดอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผลกับราคาแน่นอนผลกับราคาแน่นอนโอเค ก็วันนี้ครับ ชวนคุณนุชมาทำคลิปอธิบายข้อสงสัยของลูกค้าข้อสำคัญก็คือ ลูกค้าหลายๆท่านนะครับมักจะสงสัยว่าแบบ จะขัดลบรอยนาฬิกาดีหรือว่าจะติดฟิล์มกันรอยดีกว่ากันถูกไหม
ค่ะ
นุชเจอคำถามนี้บ่อยแค่ไหนครับ
ก็เจอบ่อยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าเคยใช้งานแล้วมีหลายๆกลุ่มที่ใช้งานแล้วแล้วก็นาฬิกาเป็นรอยแล้ว
อืม อืม
ก็จะมีกลุ่มนั้นนะคะที่ถามค่อนข้างเยอะกลุ่มลูกค้าใช่เอาไปขัดดีไหมหรือว่าติดฟิล์มหรือว่ายังไงดีเหมือนบางทีเขาอาจจะ
อยากเอาไปขัด อ่า อ่า
อาจจะคิดว่าการขัดดีกว่า
อ่า
ค่ะ
โอเค มันคงไม่มีอะไรดีกว่า
อืม
คงไม่มีอะไรดีกว่ากันเนาะแต่ว่าอะไรเหมาะสมกว่ากันดีกว่าสมมติว่านาฬิกาที่มีรอยเยอะๆนะครับเราก็จะแนะนำลูกค้าให้ไปขัดก่อน
ค่ะ อ่า
ถูกป่ะที่แบบรอยเยินๆแบบบิ่นแบบบุบมาแล้วเออรอยจิกแบบหนักๆเราก็จะแนะนำลูกค้าว่าขัดก่อนติดฟิล์มดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่ามีรอยแบบสองสามจุด
มีรอยจิก ค่ะ อืม
เราก็จะแนะนำว่าไม่ต้องไปขัดหรอกเพราะมันน้อยติดฟิล์มเอาไว้ป้องกันรอย
ค่ะ ไม่ให้เป็นเพิ่มกว่าเดิม
ไม่ให้เป็นเพิ่มถูกไหมทีเนี้ย
ใช่
พี่เอกก็เลยมาทำคลิปคลิปหนึ่งครับไปเจอคลิปใน YouTube ก็คือ ขั้นตอนในการขัดนาฬิกา แล้วก็ผลลัพธ์ของการขัดนาฬิกาว่าขัดนาฬิกาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างหลายท่านก็คงยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวนี้จะมาดูกันนะครับอ่ะดูที่หน้าจอได้เลยนะครับ
ค่ะ
หน้าจอนี้ก็เขาก็พิสูจน์นะว่าเวลาขัดเอานาฬิกาไปขัดเนี่ยมันจะสูญเสียเนื้อทองคำเท่าไหร่ เพราะว่านาฬิกาเรือนในคลิปเนี่ยเป็นนาฬิกาเรือนทองนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าเวลาจะขัดนาฬิกาเนี่ยอ่าดูไปพร้อมกันเนาะ
ค่ะ
นี่
It's true that polishing always removes metal, but when it comes to a gold watch, losing too much metal can really hurt your pocket. In this video, we're going to find out just how painful that can be. Let's conduct a little experiment and put our scratched up forty thousand dollar Rolex Yachtmaster two to the test. To get the job done with the minimal amount of polishing possible, we used the
อย่างนี้ถือว่า หนักว่ะ
ก็รอยเยอะนะคะ
best watchmaker we know,
ก็ด้วยคำว่าทองคำมันเป็นรอย
Chronosky.
ง่ายอยู่แล้วเนาะ
So let's take the watch apart and work some magic.
ใช่
นี่อ่ะ ก่อนขัดนะครับ ข้อสำคัญก็คือว่ามันไม่สามารถเอาไปขัดได้ทั้งเรือน
ค่ะ
มันต้อง แกะ
เหมือนมีการแยกชิ้นส่วน
แยกชิ้นส่วนใช่เพราะว่าเครื่องขัดมันอยู่งี้เนาะกลมๆในคลิปเนาะเราก็ต้องค่อยๆเอาเข้าขัดทีละส่วนทีละชิ้นงานไม่สามารถเอาไปทั้งเรือนได้นั่นแปลว่านาฬิกาของ
อืม ค่ะ อืม
ของคุณกำลังจะโดนรื้อ อ่านั่นคือข้อที่หนึ่งนะครับ
อืม
Two,
เนี่ย
certainly be removed, as you can see for the crown and the
เวลาเขา แกะอะครับ เวลาเขาแกะเห็นป่ะ ชิ้นส่วนเยอะขนาดเนี้ยถ้าเราไปเจอคนที่เขาไม่ละเอียดอะส่วนใหญ่แล้วที่เราเห็นก็คือว่าเขาจะแยกเป็นกล่องๆนาฬิกาเรือนเนี้ยจะแยกอุปกรณ์เอาไว้ว่าของเรือนนี้อยู่นี้นี่นี่แต่ถ้าเกิดว่าช่างที่แบบ
อืม ค่ะ
human error เนาะคนนะเนาะมันก็มีโอกาส
ค่ะ
error ไอ้นั่นหล่นไอ้นี่หายอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ต้องเอาอะไรตัวอื่นมาแทนก็มีความเสี่ยงอยู่เรื่องนี้นะครับ
ซึ่งเราไม่ทราบเลย
เราไม่ทราบว่าอยู่ข้างใน
ว่าอืม
ใช่อันนี้เราไม่ได้จะมาเบลมว่าทุกคนเป็นอย่างนั้นนะแต่เรากำลังอธิบายว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะมันต้องรื้อ
And let's not forget the case tube for the crown and the ones for the chronograph pushers. They won't need polishing either. Here's the bare bones case. As you can see, it has quite a few scratches on it. We'll certainly be removing those. The case back is scratched up too, so it also needs to be buffed up.
อืมเนี่ยฝา หลังก็เป็นรอย
And let's not even talk about the bracelet.
ใช่
It definitely needs some work.
เกือบทุกจุดเลย
Time to weigh all the pieces that need to be polished.
อ่า ชั่งน้ำหนักละ
ก็คือเอาชิ้นส่วนที่จะต้องไป
six point seven seven five ounces of
ขัดมาชั่งน้ำหนักเหรอคะ
ใช่ ก็เอาเอาน้ำหนักของ
eighteen karat. Now this is where the fun begins.
ของทองแล้วกันอ่าเอาหนัก ของทอง
Oh no, wait.
มาชั่ง ก่อนขัด
How much gold do you think a Rolex weighs when all is said and done?
ว่าสมมุติ ว่ามีน้ำหนัก ทองเมื่อกี้เท่าไหร่
fifty dollars worth of gold?
อ่าแล้วก็
one hundred dollars? Maybe even more?
เปรียบเทียบว่าทองที่หายไปตี
Hold that thought for a moment and comment what your guess was at the end of the video.
เป็นมูลค่า เป็นเงินเท่าไหร่ณ เวลาณราคาทองคำณเวลานั้น
อื
The process starts at our
ม
งงไหม
Angel
ไม่
ไม่
eighty-five
งงค่ะ
งงนะโอเค
polishing bench.
อันนี้ก็เป็น machine นะครับเครื่องขัด
อืม
เครื่องขัดก็จะ ประกอบไปด้วย
It uses an air suction and water filtration system
ใบขัดตัวนี้คือใบขัด มันก็จะ
อืม
to recover the gold dust the watch is about to lose.
หมุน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  หมุนแล้วก็ อ่านี่เห็นไหม เดี๋ยวนะ ขออนุญาตกลับไปนิดนึง ใบขัด เวลาขัดแล้วเนี่ยพวกวัสดุทั้งหลายที่มันโดนโดนขัดเหมือนโดนเจีย
ค่ะ
มันก็จะวิ่งไปตรงนี้ นะครับวิ่งไปข้างหลังข้างหลังก็จะเป็นม่านน้ำ ม่านน้ำเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้พวกเศษเศษทองเศษสแตนเลสเนี่ยมันฟุ้ง
อ๋อ
อ่าน้ำก็จะพาไหลออกมาเก็บข้างล่าง
ค่ะ
นะครับเราก็ดูต่อเนี่ยเขาจะขัดวิธีนี้แหละ เนี่ยเนี่ยฝุ่นทองฝุ่นทองไม่ได้ลงลงตรงนี้
อืม อื
นะลงนี้
ม
มาขัดไปขัดไปทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยอันตรายมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าช่างแบบ ใจร้อนหรือว่าไม่รู้เหลี่ยมอ่ะที่เราเห็นว่าเหลี่ยมมันหายอ่ะ
ใช่
ที่จากคมๆกลายเป็นมนๆอ่ะ
ค่ะ
นี่แหละ
อืม
นี่แหละ
ใช่เพราะว่ามีลูกค้าที่เคยขัดมาเหมือนกันเราว่าช่างเขาจะดูออก
ใช่ว่ามันมนเกินไปมันเหลี่ยมมันไม่ใช่
ใช่ใช่
แล้วอีกอย่างนึงก็คือว่ามันสำคัญตั้งแต่การเลือกใบขัด เลือกน้ำยาการความหยาบความเร็วรอบ ทุกอย่างมีผลหมด ทุกอย่างมีผลหมดนะครับ
อืม
เนี่ยแล้วดูอันเล็กๆดิ
อืม
เห็นป่ะรอบก็ต้องอีกความเร็วรอบอีกแบบนึงอะไรเงี้ย อ่าอันเนี้ยติดเทป ป้องกันตรงกลางเอาไว้แล้วก็ขัดซ้ายขวาก่อน
อ๋อ
แล้วก็เปลี่ยนใบเพราะว่าเห็นป่ะมันจะมีที่เป็นขัดหยาบที่เป็นแบบแบบด้านกับแบบเงา
ค่ะ
มันต้องใช้ใบขัดคนละแบบกันอ่า
คนละแบบอ๋อ
ฮะ
ข้อกลางกับข้อข้าง
อ่าที่มันเป็นแบบด้านกับแบบเงาใช่ป่ะเพราะฉะนั้นใบขัดจะใช้คนละแบบกัน
อืม ค่ะ อืม
นี่ตัวเรือนละทีเนี้ยอ่ะให้ดูตัวนี้นะ ตัวนี้สำคัญ ถ้าขัดมาหนักเนี่ย พวกเนี้ย มันจะมันจะตื้น
อืม
อันเนี้ยคือโลโก้ เอ่อทองคำเนาะที่แบบว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นของแท้นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าขัดไปลึกๆเนี่ยพวกเนี้ยจะบาง เสียเสียเชฟไปหมดเลย
อืม
แล้วเวลาซื้อขายมีผลกับราคาแน่นอน
อืม
เนี่ยตรงขาเนี่ยตรงเนี้ย ทำยาก ทำยากอ่าเนี้ยเริ่ม
Now that the polishing is finished, it's time for a little ultrasonic cleansing and steam.
มาละ แล้วก็มา คลีนอ่าเสร็จละ แล้วก็มาคลีน
อันนี้ขั้นตอนทำความสะอาด
ขั้นตอนทำความสะอาด อ่าก็ไล่ แล้วเวลาไปขัดอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันจะมีรอยบางรอยที่มันลึกมากๆกับรอยที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงาน
อืม อ๋อ
Everything is now shiny and
นึกออกป่ะเพราะว่า
ค่ะ
squeaky.
กว่าจะประกอบอ่ะมันอาจจะต้องโดนนู่นโดนนี่บ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ หลังจากขัดเสร็จ
Remember how the parts looked
หลังจากขัดเสร็จแล้วอาจจะต้องแบบ
แล้วอืม
Check out a side-by-side comparison of the case.
เนี่ยเพราะเป็นทองอ่ะมันนิ่มอ่ะโดนอะไรนิดเดียวก็เป็นรอยถูกป่ะอาจจะมีรอยอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับอันนี้อันนี้
ค่ะ ใช่
อันนี้เขาทำให้
And now the case back.
ดู อันนี้เสร็จแล้ว
อืม สวยเลย
And the bracelet. Pretty crazy, right?
อืม มันก็จะเห็นป่ะ มันจะไม่ได้ร้อย
Do you think that a lot of gold was
เปอร์เซ็นต์แบบ
ค่ะ
removed to make the parts look like this?
เนียนกริบ
เออมันคือ งานงาน
อืม
handmade อะครับเห็นป่ะ
ค่ะ
รอยบางรอย
Remember that the weight before
ก็
ยัง อยู่
polishing was six point seven
ยังอยู่
อืม
seven five ounces.
อ่ะ นี่เขาให้ดูละน้ำ หนัก
This is the moment of truth. Almost there. And we have our final weight, six point seven four five ounces.
อื ม
นี่น้ำหนักใหม่ หลังขัด
That's a difference of point zero three ounces or around point eight five grams. Using a market price of about fifty-nine dollars a gram for twenty-four karat gold and multiplying it by point seven five, since eighteen karat gold is only seventy-five percent pure gold, we come up with a total loss of around thirty-seven dollars and
นี่ราคาทองณเวลา นั้นนะ เนี่ยคำนวณมาให้ ละ อ่ะ
อืม
sixty-three cents.
สามสิบเจ็ดดอลลาร์
น้ำหนักทองสามสิบดอลลาร์หายไปเท่าไหร่
Surprised? How close was your guess?
ก็คูณสักสามสิบห้า
In a previous video, we determined that this same Rolex model contained around two hundred ten point six
แต่อย่าลืม ว่านั่นคือราคาทอง เมื่อตอน หลายปีแล้วนะ
อ๋อเพราะคลิปนี้ทำมาหลายปีแล้ว
อ่าคลิปนี้หลายปีนะครับเนี่ยน้ำหนักทองหายไป
โอ้โห
ใช่ป่ะ
ค่ะ
เออ น้ำหนักทองหายไป
Grams of eighteen karat gold. This means that our watch lost approximately zero point four percent of its weight in gold during
เดี๋ยวนะ อ่า
หายไปศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์
polishing. zero point four percent may sound
ศูนย์จุด สี่เปอร์เซ็นต์นี่ไงหายไป ประมาณ
โอ
kind of low,
นี้
but
้
อ่าหายประมาณ
this number could have easily been a lot higher if extreme care wouldn't have been taken to
นี้
เอามา รวมก็ดูเยอะอยู่นะ
minimize the amount of polishing required given the initial condition of the watch.
คือ นี่คือในเคสที่ไม่ได้เกิดความเสียหายไง
So the two
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าในเคสที่เรากำลังกังวลก็คือว่าเหลี่ยมมนหายหรือว่าอะไรเงี้ยน้ำหนักน้ำหนักทองหายก็เรื่องหนึ่งนะแต่ว่าเหลี่ยมมนของนาฬิกาหายนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งถูกป่ะมันคนละเรื่องกันหรือประกอบสำเร็จเอ้ยสมบูรณ์ไหมนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อีกเรื่องหนึ่ง ค่ะ อืม
เออถูกป่ะมันมัน
มีปัจจัยหลายอย่าง
เออมันมีปัจจัยหลายๆ อย่างนะครับ
important lessons you need to learn from all of this are, first, take care of your watch in order to minimize the amount of times you need to polish it.
อื ม
And second, if you do decide to polish your watch, seek the help of a highly skilled watchmaker who can, with a light polish, make your watch look brand new.
ต้องหาช่าง ที่ ชำนาญ
คือหาช่างชำนาญเนี่ ย
If you enjoyed our video,
ก็พูด ตรงๆเนาะ
make sure to click the thumbs up button below.
มันก็หา ยากจริงๆ
ยาก
Also, subscribe to our channel if you're a fan of content like this.
อืม หายาก จริงๆ อ่า
See you next time.
โอเคอ่ะก็คือเหมือนเมื่อต้นคลิปก็พูดไปแล้วก็คือว่ามันไม่มีอะไรดี
ค่ะ
ที่สุดหรือว่าแย่ที่สุดหรอกอยู่ที่ความเหมาะสมแล้วกัน
เหมาะสม
ถ้านาฬิกาซื้อใหม่นะครับลองดูดีๆนาฬิกาซื้อใหม่เลยนะแกะดูดีอาจจะมีรอยอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับเราก็แนะนำว่าไอ้นั่นไม่ต้องไปขัดหรอก
อ่าใช่ ค่ะ
เออมันเหมือนฆ่าช้างเพื่อเอางาอ่ามันมันมันไม่จำเป็นขนาดนั้นก็มาติดฟิล์มกันรอยได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรอยเยอะแบบเยินมาเลยจะมาติดฟิล์มเราบริการให้ได้ไหมให้ได้แต่เราก็จะแนะนำว่า
ให้นำไปขัดก่อน
แนะนำว่า ขัดดูก่อนนะครับเพราะว่าขัดเราค่อยมาติดฟิล์มอีกทีนึงแต่เมื่อขัดเนี่ยคุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นก็จะมีเรื่องพวกนี้แหละที่เราบอกไปหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่ ห้านะครับความเสี่ยงเหล่านี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปเจอช่างที่ดีแล้วทำงานเรียบร้อยมาก็มาติดฟิล์มเราคิดว่า solution เนี้ยตอบโจทย์มากกว่า
ใช่ค่ะ
นะครับอ่าก็ถ้าลูกค้าคนไหนสงสัยพี่นุชก็เปิดคลิปนี้ให้ลูกค้าดูนะครับ
ได้เลยค่ะเป็นประโยชน์มากๆเลย
อ่าฝากร้าน
ค่ะก็ถ้าคุณลูกค้าสนใจติดตั้งฟิล์มนาฬิกานะคะเพื่อกันรอยนาฬิกาของคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะที่ Line at ppf underscore club นะคะหรือว่าติดต่อโทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สาม เก้า ห้า หก หนึ่ง เก้า ห้า หก ค่ะ
อ่าอีกเรื่องหนึ่งครับคือเราไม่ได้ให้บริการในการขัดลบรอยนะครับเพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ใดๆเลยเราอยากให้ลูกค้า make sure ว่าเราจะไม่ได้แบบแกะอะไร
ถูกต้องค่ะ
อ่าหรืออะไรของลูกค้าเลยแต่ถ้าอยากให้เราแนะนำเราก็แนะนำ
สามารถแนะนำได้ค่ะ
แนะนำช่างที่เก่งๆแล้วกันอ่าส่วนรายละเอียดก็ไปคุยกับช่างเอาเอาเองเนาะโอเคอ่าวันนี้ก็ขอบคุณนะครับฝากติดตามพวกเราในคลิปต่อๆไปด้วยครับขอบคุณครับ
ช่างที่ ใช่ค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ อยากรีบมาติดฟิล์มเลย เพราะว่ากลัวนาฬิกาเป็นรอย
เฮ้ยมันเป็นรอยจริงๆมันเป็น รอยจริงๆ
Remember how the parts looked at the beginning of the video?
แล้วยิ่งแบบ บางคนอ่ะก็คิดว่าพวกสแตนเลสอ่ะมันจะแข็งเนี่ยมันจะทนใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่
จริงๆแล้วมันนุชก็รู้อยู่ว่ามันไม่ได้แข็งขนาดนั้น
มันเป็นรอยได้ง่ายมาก
ยิ่งแพงยิ่งเป็นรอยง่าย
ใช่ค่ะ